สวัสดีครับ พบกับครัวอ้ายเด่นอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู ไก่ต้มขมิ้นนะครับมาดูวัตถุดิบของเราครับ มันจะเป็นไก่นะครับ เราซื้อมาแล้วก็มาสับเป็นชิ้นตามชอบนะครับ นี่ ไก่นะครับ แล้วก็ ขมิ้นชันนะครับ ขมิ้น ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เป็นทั้งหั่น ชิ้นเล็กๆ แล้วก็หั่นเป็นท่อนนะครับ ก็จะมีหอมแดงบุกๆนะครับ กระเทียม ใบมะกรูดข่า แล้วก็มะขามเปียกนะครับ แล้วก็มีคนอร์ก้อนนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ น้ำเดือดนะครับ เราใส่เกลือชมพูนะครับ ผมใช้เป็นเกลือชมพูนะครับ เดี๋ยวมาใส่เพิ่มอีกครับ น้ำเดือด เครื่องที่เราเตรียมไว้ครับ เราใส่ลงไปแล้วครับ ขมิ้นครับ ตะไคร้ครับ ใส่ลงให้หมดเลยนะครับ ใส่ลงไปพร้อมๆกันครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยคนอร์ครับ ปรุงรสหน่อยครับ สมุนไพรแน่นๆนะครับ เมนูนี้รสชาติแบบเบาๆครับ นุ่มๆ รอน้ำเดือดสักพักแล้วเรามาใส่ไก่ครับ ใส่เกลือชมพูนะครับใครมีเกลืออะไรก็ใส่ได้ครับ กับ พริกไทยนิดหน่อยนะครับของผม นี่ครับ สมุนไพรแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเรารอ น้ำเดือดแล้วก็เราจะมาใส่ไก่ครับเมนูทำง่ายๆนะครับ สมุนไพรล้วนๆครับ น้ำเริ่มเดือดนะครับ ไม่ต้องเดือดมากครับ น้ำเริ่มเดือดเราใส่ไก่ลงไปนะครับ ใช้เป็นส่วนน่องส่วนปีก ได้หมดนะครับ หรือ มาเป็นตัวแล้วก็สับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตาม ที่เรา สะดวกนะครับ ใส่ลงไปครับ เป็นเมนูทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆ หลังจากเราใส่ไก่ลงไปนะครับ เราก็จะรอให้ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยครับ ก็ปิดฝาแล้วนะครับ เราค่อยมาดูกันครับ หลังจากเราต้มไปสักพักนะครับ เราจะเอามะขามเปียกนะครับออกนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการความเปรี้ยวมากนะครับ ให้พอกลมกล่อมมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ เราจะเอาออกนะครับ เราก็ เคี่ยวต่อไปเรื่อยครับ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะครับ อันนี้ไม่มีนะ คือต้มให้ เปื่อยดีอย่างเดียวครับ สำหรับไก่ต้มขมิ้นของเรา สมุนไพรอัดแน่นนะครับ เป็นสไตล์ออกเป็นน้ำซุปนะครับ เป็นเหมือนน้ำซุป รสชาติเบาๆนะครับ ไว้ทานกับ แกง กับข้าวนะครับ หลังจากเราต้มมาได้สัก ระยะหนึ่งนะครับ 20 นาที แล้วก็ชิมรสนะครับ ชิมรสให้ไปเป็น รสชาติเบาๆนะครับ จะไม่หนักนะครับ อันนี้ผมขอเติมน้ำตาลน้ำปลาอีกนิดนึงครับสำหรับผมน้ำปลานิดเดียวนะครับ มันจะได้หอมครับหอมน้ำปลา อันนี้รอให้ไก่เปื่อยนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นเสร็จครับ เราก็จะตัก จัดใส่จานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ รสชาติจะออก เบาๆนะครับ หมายถึงว่าเหมือนต้มจืดแหละครับ แต่หอมหอมเครื่องที่เราทำไว้ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนตักใส่ถ้วยนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับไก่ต้มขมิ้นของเราครับ น่ากินนะครับ นุ่มๆสดคล่องคอครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมไปทำตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ